พระคาถาบูชาหลวงพ่อโสธร พระคาถานี้เป็นพระคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ มีพระพุทธคุณช่วยให้เจริญด้วยโภคทรัพย์ทางปัญญา และแคล้วคลาดปลอดภัย ถ้าสวดภาวนาเป็นประจำ จะทำให้ชีวิตมีความสุขร่มเย็นดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศิลป์ ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นะกาโร กุกุสันโธ สิโลมัชเช โมกาโล โกนาคมโน นานาจิตเต พุทธกาโล กัสสโปพุทโธ จะทเวเนเต ทากาโล สีสากยมุนี โคตโม ยะกันเน ยะกาโล อริยเมตไตยโย ชีวหาทีเป ปัญจพุทธา นะมามิหัง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภควโห อะระหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง ถ้าสวดภาวนาเป็นประจำ จะมีพระพุทธคุณในด้านโชคลาภ การงานการเงินธุรกิจจะก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะหายได้ทันที ขอพรหลวงพ่อท่านจะให้สำเร็จสมหวังดังใจทุกประการ